ไม่ว่าจะเป็น xpander GT หรือ cross นะครับ ก็สามารถใส่บันไดข้างได้นะครับนี่ฮะ คือเหตุผลที่บันไดข้างเราเนี่ยหนึ่งขายดีนะครับฮีโร่มานี่หน่อยลูก ขึ้นเหยียบให้พี่หน่อย ตัวนี้จะเป็น CR5 CR2 นะครับ เรามีตั้งแต่ CR1 CR2 จนถึง CR5 เลยนะครับ เดี๋ยวดูการใช้งานนะครับ เปิดประตูได้เลยลูก นี่ฮะ ลูกค้าสามารถที่จะ ขึ้นเหยียบขึ้นรถได้จริงนะครับ นี่เลยนะครับ ขึ้นได้จริงนะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักเนี่ยถามว่าได้เยอะไหมนะครับ ขึ้น 2 คนก็ยังได้นะครับ เราเคยทำรีวิวไปแล้ว แต่อุปกรณ์เสริมก็คืออุปกรณ์เสริมนะครับ บางทีลูกค้ามา 5 คนขย่มเล่นแบบนี้ก็ไม่เหมาะนะครับ ไม่น่ารักนะครับ ตัวนี้ถือว่าลูกค้าเลือกสิ่งที่ลูกค้าชอบนะครับ บันไดข้าง CR2 นะครับนี่ฮะลายอะคริลิกสวยงามเลยนะครับโครเมียมแท้ๆและราคาไม่แพงด้วยเพราะว่างานเนี่ยขึ้นเหยียบได้จริงนะครับ ที่เราที่เดียวนะครับ การันตีนะครับจัดส่งทั่วไทยนะครับ อยากได้บันไดข้างรุ่นไหนแวะมาครับ ผมทักเข้ามาครับ เราบริการจัดส่งให้นะครับ MG นะครับ Toyota Cross CRV Xpander นะครับ มาเลยครับ ราคาส่งทั่วไทยนะครับ งานคุณภาพนะครับ ตัวไหนเจาะไม่เป็นนะครับ เรา มีคลิปวิดีโอเจาะด้านล่างให้นะครับ ติดตั้งนะครับ มาตรฐานนะครับ ยึดขาทั้งหมด 4 ตัวเลยที่เราที่เดียวนะครับ ผมขอบคุณมากครับ ที่สำคัญครับ ราคาเนี่ยของผมไม่แพงนะครับ หรือถ้าแพงแพงกว่า100 200 แต่ขึ้นเหยียบได้จริง อย่าเสียดายครับ เลือกงานดีๆ เลือกงานที่มีคุณภาพดีกว่าครับ 090 954 6999 นะครับ ร้าน TJ ยินดีรับใช้ครับผมขอบคุณครับ
Asking me if I could get my hands on some vitamin E.